ข่าวประชาสัมพันธ์มานะครับจาก นี่ครับท่านผู้กองลันสารคามครับ ก็ ขอเรียนเชิญนะครับนักเรียนพลตำรวจรุ่นที่ยี่สิบเก้าจหอพบปะสังสรรค์กันที่สวนน้ำรีสอร์ทปาร์คโพนทองน้อยอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดในวันพรุ่งนี้นะครับวันพุธที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับก็ท่านผู้กองลันสารคามครับท่านที่ปรึกษาคณะกรรมการนักเรียนพลตำรวจรุ่นยี่สิบเก้าจหอฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาครับตามกันต่อเลยครับยกที่สาม
เอาละครับยกนี้นี่ทั้งคู่เริ่มจะเปิดเกมออกอาวุธกันแล้วนะครับค่อยๆขยับเข้าไปนะครับโอ้ยอดขุนศึกเรียกว่านพเก้าเองก็มีโต้ด้วยซ้ายนะครับเอาครับสู้กันแบบนี้ขยับเข้าไปยอดขุนศึกก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้โอ้โหนพเก้านี่ออกซ้ายนี่ออกแม่นเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนะครับเบียดเข้าหาแล้วนะครับโอ้เร้าใจแน่ครับ
แน่นั่นแหละเก็บแรงมาสองยกเก็บไว้เดือดยกนี้นี่เองครับ เปิดเกมครับนพเก้าครับ ได้เห็นแล้วนะครับถึงพริกถึงขิงครับเอาโดนแข้งมาก่อนเตะซ้ายคืนครับไฟที่แล้วชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศอกเลยนะครับ นพเก้าหมัดซ้ายไปศอกพยายามมา ล็อกแขนไว้ก่อนครับ ยอดขุนศึก ลูกศิษย์ของพี่ไก่ในสีเสื้อของป๋าพยับคำพันธ์เลยครับเซียนพระชื่อดังเลย ถีบไว้ก่อนเอาเจอหมัดเจอหมัดอีกแล้วเอียงไม่เอียงเอียงไม่เอียงครับหมัดของนพเก้าเตะเข้าไปเตะขวาขึ้นมา
โอ้โอ้นี่ครับ ว่าไม่สนครับเดินเบียดติดชิดเข้าไปนพเก้ามายอดขุนศึกโอ้โห ขวาครับ มานี่ครับ มาดูครับขวาติดบังนพเก้าไม่สนครับตีหน้ายักษ์ง้างซ้ายกำปั้นซ้ายในตี อือหืออ่ะตีกันได้ทีเดียวครับอาจารย์เกรียงไกรดึงออกมาก่อน
เอาละครับยกนี้นี่ถ้าเดินช้าก็จะโดนแข้งขวาของยอดขุนศึกนะครับนพเก้าต้องเบียดให้เร็วนะครับแข้งซ้ายต่อยซ้ายนี่โอ้แล้วก็มีศอกสลับด้วยนะครับเอาละครับแบบนี้นี่เกมเดือดแน่ไม่มีใครยอมใครแล้วนะครับยอดขุนศึกเองก็มีลูกขวางนะครับวงในแล้วก็แทงสู้วงนอกนี่มีแข้งขวายาวๆนะครับโอ้เรียกว่าออกไปแต่ละเม็ดก็แรงๆนพเก้าโดนเข้าไปก็สถานเหมือนกันแต่ไม่สนนะครับยังคงเบียดเข้าหาตลอดมาดูวงในปล้ำในโอ้ยเกมนี้ยังเบียดกันเร้าใจเลยครับ
แกก็โดนนะไม่ใช่ไม่โดนนะนพเก้าแต่แกทนทานนะครับแล้วก็ดื้อครับเหมือนยิ่งโดนยิ่งเดินนะครับ เดินเข้าไปเจอแข้งเจอถีบครับพยายามต่อยหมัดแล้วก็ยกเข่าคืนไปครับ ก้าวเข้าไปเสียบเลยครับแต่ไม่โดนนะครับวงในตีไม่ได้ครับแต่งตัวช้ากรรมการก็แยกครับช่วงปลายปลายยกที่สาม ถีบไว้ก่อนครับยอดขุนศึกพักแป๊บเดียวนะครับ
สนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอบคุณรู้ใจประกันภัยบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมและขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่สี่นี่โอ้โหเร้าใจเลยนะครับเดินขยับเข้าหานะครับยอดขุนศึกออกแข้งต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในตีเข่านพเก้าก็ไม่ยอมนะครับมีหมัดมีศอกคอยบวกวงในก็ไล่แขนแล้วก็ตีด้วยเอาละครับอยู่ที่ว่าใครจะแรงใครจะแกร่งกว่ากันแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับคู่นี้เริ่มจะเปิดเกมแล้วครับนพเก้าเบียดเข้าไปโอ้โหมีแข้งซ้ายยอดขุนศึกก็มีแข้งขวานี่แหละครับวงในเอาดูนะครับต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับ
เจออย่างเดียวครับนพเก้าครับศอกมีสลับด้วย เสียบไปเสียบคืนในต่อในเอาบี้เอานวมบี้หน้าไว้เอานวมบี้บี้ไว้บี้บี้อุดจมูกอุดตาไว้เออเอาแม่แล้วก็ขวาครับเข่าของยอดขุนศึก
โอ้โหดูครับมา นี่ครับ ติดเข้าไปไม่สนครับนพเก้ามาไหนไหนไหนขวางไว้ขวางไว้ยกไปยอดขุนศึก นพเก้านพเก้ายัดคืนโอ้โหมามันจริงๆครับยกสี่
ดูว่าจังหวะการไล่แขนนี่นพเก้าเวลาไล่แขนได้ก็แทงเจ็บๆเหมือนกันนะครับแล้วก็เบียดเข้าหาวงในดูครับตอนนี้ไม่ยอมแล้วนะครับต้นยกนี่เป็นยอดขุนศึกนะครับที่เบียดปล้ำในมาถึงตอนนี้โอ้นพเก้านี่เดินสู้ในเลยนะครับขยับเข้าไปถ้าเดินช้านี่โดนแข้งขวามาดูวงในมีลูกขวางสู้แล้วก็ตีเจ็บๆอ่ะไม่ยอมนะครับยอดขุนศึกก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันเกมการชกนี่ถือว่ายังเบียดกันระทึกเลยนะครับคู่นี้
โอ้โหสถานการณ์ครับสถานการณ์ครับ ยังยังฝุ่นตลบเสียบเข้าไปเสียบคืนเออแล้วพยายามล็อกคอพยายามตั้งกำแพงตัดล่างมาสับไม่โดนครับ ตีได้เสียบคืน ตีเข่าซ้ายมาครับข้างบนก็พยายามป้ายหน้าขวางหน้าไว้เลยครับยอดขุนศึก พยายามชิงความได้เปรียบในการจับนะครับโอ้แตกแล้วครับพี่ต่อครบมาเห็นใกล้ๆว่าแตกแล้วครับนพเก้า
โอ้โหเอาดูครับมามาเริ่มบ้าเลือดบ้าเลือดแล้วนพเก้าโอ้โห มานี่ครับ ไม่สนครับกำปั้นยิงเข้าไปยอดขุนศึก ไอ้ นพเก้ามาหาเหลี่ยมเสียบคืนเสียบไป นี่ครับโอ้โหดูสงครามเข่าครับตอนนี้
โอ้โหสนุกดูเดือดเลยนะครับคู่นี้ไม่มีใครยอมใครทั้งนอกทั้งในนะครับแลกกันแบบเบียดเข้าไปในช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่สี่เกมก็ยังเร้าใจเหมือนเดิมนะครับโอ้โห
มา
ดูแล้วต้องมาชิงดำกันในยกสุดท้ายเลยครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อครับ
สุรินทร์และคู่เอกครับเพชรแสนแสบสจโต้งปราจีนเจอกับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ครับพุธที่สามมกราคมนี้ครับที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับศึกพันดักรัตนบุรีการกุศลบวกประกรณ์พรสุรินทร์ครับอ่ะเรียนเชิญนัดใหญ่ที่สุรินทร์แต่ว่าตอนนี้มายกสุดท้ายครับพี่อาลี
เอาละครับเดินเบียดขยับเข้าหาเลยนะครับนพเก้าทีมงานสั่งเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายมาดูว่ายอดขุนศึกเองก็มีแข้งขวานะครับเข้าในก็พยายามจะกดแขนไล่แขนเอาไว้โอ้โหเอาละครับชูกำปั้นแล้วนะครับฝ่ายน้ำเงินบอกให้มีหมัดเยอะๆสลับออกมาดูว่าจะทำได้ตามที่ทีมงานนี่ติวเข้มหรือเปล่าครับ
เบียดอย่างเดียวแล้วครับนั่นครับซ้ายเคาะไปศอกสับเข้าไปครับนพเก้า ต้องเบียดต้องเบียดอย่างเดียวครับแต่ว่าท่านในนี่ชั่วโมงนี้น่าจะทันได้อย่างยากมากครับ <laughs> ลุยต่อครับนพเก้า เดินเข้าไปหมัดซ้ายไม่ถึงเจอแข้งขวาครับถีบไว้ก่อนยอดขุนศึก อ่าก็ก็ยังไม่ยอมนะครับเดินเข้าไปครับเจอแข้งมาครับแหมจังหวะนี้ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ อ่ะแจ้งไปยังน้องๆทุกคนนะครับ ใครที่ซ้อมมวยเป็นนักมวยอยู่ค่ายมวยก็เรียนได้นะครับปริญญาในค่ายมวยรุ่นที่สามเปิดแล้วครับ วิทยาลัยมวยไทยศึกษามราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ เปิดรุ่นสามแล้วนะครับตอนนี้ยังสมัครทันครับไปหาข้อมูลใน Facebook อยู่ที่ค่ายซ้อมมวยไปด้วยเรียนไปด้วยสอบไปด้วยสบายมากๆครับได้ทั้งซ้อมมวยแล้วก็ได้ทั้งปริญญาครับ
โอ้โหนี่ครับอ่าก็เป็นนักชกก็อย่าทิ้งการศึกษาละครับอ่ามราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนี่ครับส่งเสริมสนับสนุนนะครับนักชกอ่าได้มีโอกาสนะครับอ่าจบปริญญาตรีนี้อย่างน้อยนะครับอ่าหลังจากเลิกชกมวยแล้วอ่าอนาคตก็จะสดใสแล้วครับ แล้วก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาครับจากท่านร้อยตรีประทุมเหรียญสืบนะครับหรือว่าหมวดทุมหมวดทุมเพื่อนรักของจ่าตุนะครับ หมวดทุมเพื่อนรักจ่าตุก็ขอเชิญนักเรียนในสิบทหารบกรุ่นที่หนึ่งทับสิบหนึ่งนะครับหนึ่งทับสิบหนึ่งร่วมงานสังสรรค์ณโรงแรม สองพัน โบก สองพัน บุรีครับณโรงแรม สองพัน บุรีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับในวันเสาร์ที่สองธันวาคมนี้เสาร์นี้แหละครับเสาร์ที่สองธันวาคมเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับก็รายละเอียดสอบถามจองห้องพักได้ที่ท่านพันตรีนครวิเชียรนะครับโทรที่ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง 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 หนึ่ง เก้า สี่แล้วก็ท่านพันตรีพิลมสุดใจครับโทรไปที่ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับฝากจากร้อยตรีประทุมเหรียญสืบเชื้อนะครับหรือว่าหมวดทุมเพื่อนรักของจ่าตุนั่นเองครับอ่ะตอนนี้คู่นี้ก็ น่าจะพอพอรู้ตัวผู้ชนะแล้วล่ะครับนพเก้าแกก็วันนี้เสียเปรียบรูปร่างช่วงชก แล้วก็แตกด้วย หมดยกสุดท้ายครับ รุ่นพี่กับรุ่นน้องแล้วครับไฟแดงนี่รุ่นน้องจากชุมพรนะครับ นี่ฝ่ายน้ำเงินนพเก้าจากจังหวัดตราด อาจารย์เกรียงไกรครับเดินไปรับใบให้คะแนน แล้วก็หันไปชูมือให้ฝ่ายแดงครับยอดขุนศึก พยัพคำพันธ์ครับโอ้โหวันนี้โชว์ฟอร์มหล่อเลยครับยอดขุนศึกพยัพคำพันธ์ชนะคะแนนนพเก้ามอสุดสยามไป